สวัสดีค่ะ พวกเรา Mura Work ค่ะ แอปพลิเคชันที่เราทำมาเป็นเกี่ยวข้องกับการช่วยนักศึกษาเนี่ยหางาน ช่วยหาจุดเด่นจุดด้อยของเขาเพื่อให้เขาเนี่ยมีโอกาสในการหางานได้ง่ายขึ้น เพราะในยุคปัจจุบันเนี่ยการแข่งขันมันเริ่มที่จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็อยากจะหาทางช่วยให้เด็กรุ่นใหม่อย่างเราเนี่ยมีทางรอดที่มากขึ้นค่ะ
พวกเรานะครับกลุ่มวันนี้กินอะไรดีครับแอปพลิเคชันของพวกเรานะครับจะเป็นแอปที่ช่วยคุณเลือกอาหารครับว่าจะกินอะไรในวันนี้
สวัสดีครับพวกเรากลุ่ม Smart SPU Gap คือกลุ่มพวกเราอะเป็นกลุ่มที่แก้ปัญหากับการมหาลัยนะครับ แต่ละวิชาแต่ละอาจารย์ครับจะมีกลุ่มแยกแล้วก็เยอะครับแบบมีกลุ่มในเฟซกลุ่มในไลน์ครับเรามีวัตถุประสงค์รวมทั้งหมดไว้ในแอปพลิเคชันเดียวของพวกเราครับ วันนี้ก็รู้สึกว่าโอเคและดีกว่าทุกครั้งที่ผ่านๆมา
เราก็เห็นการพัฒนาของคุณค่อนข้างที่จะโอเคนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นตัวอย่างให้เพื่อนได้
กลุ่ม SPU Food นะครับ ก็แอปพลิเคชันที่เราทำก็เกี่ยวกับการสั่งอาหารในมหาวิทยาลัยครับ ก็ถือว่าทำทำได้ดีนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็ฟุ้งมากเลย ตอนนี้ก็ถือว่าทำได้ดีขึ้น
ต้นทางที่เราตั้งเป็นชุดคำถามเอาไว้เนี่ยแล้วเราดีไซน์มาเราได้ไอเดียมา แล้วมันไปสะท้อนผลลัพธ์ได้จริง ในมุมผมผมว่าทุกๆกลุ่มก็น่าจะทำตรงนี้ได้ค่อนข้างใกล้เคียงกับความความคาดหวังนะครับ
สวัสดีครับ พวกเรามาจากแอป Timelist นะครับ โดยแอปของเรานั้นจะใช้ในการจัดสรรเวลาเพื่อใช้เวลาอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุดนะครับ
สวัสดีครับ ผมมาจากกลุ่ม Work Alert ครับ แอปที่สร้างคือจะเป็นแอปประเภทที่แบบที่เป็นพวกเกี่ยวกับการส่งงานนะครับ ก็แอปเราก็จะทำแบบพวกส่งงานเพื่อกระตุ้นการทำให้นักศึกษามีการส่งงานมากขึ้นครับ
ครับ ชื่อกลุ่ม สอง นะครับทำแอป SPU Library นะครับ เป็นแอปที่แนะนำหนังสือครับสำหรับนักศึกษาของศรีปทุมครับ ก็ภูมิใจครับภูมิใจ
ครับผมกลุ่มเรานะครับก็กลุ่ม SPU Friend นะครับ เป็นแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับการหาเพื่อนในมหาลัยครับ
ของคุณมีสองเรื่องเนาะ เรื่องแรกก็คือโอเคแหละมันอาจจะคอนเซ็ปต์คล้ายๆแอปหาคู่แต่ว่าคือครูไม่เคยใช้แอปหาคู่นะแต่ครูออกตัวแล้วนะคะ คือประเด็นประเด็นคือว่ามันสามารถเลือกได้ หมายความว่าครูจะปัดซ้ายปัดขวาหมายถึงว่าจะอยากจะเป็นเพื่อนหรือเปล่า ซึ่งอันนี้มันก็คือเป็นการคัดกรองคัดกรอง ซึ่งครูว่าแอปคุณตอนนี้ยังไม่มีถูกไหม
present วันนี้นำเสนอนะคะ คุณรู้สึกยังไงเนาะ รู้สึกยังไงกับการ present วันนี้นะคะแอปพลิเคชันที่เราทำแอปอะไรรูปแบบไหนใช้ทำอะไรนะคะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในผลงานของตัวเองไหมนะคะ คุณจะตอบยังไงเนาะแอปพลิเคชันเนี้ยที่คุณคิดเนี่ยจะมีการพัฒนาต่อไปอีกไหมนะคะ
คิดว่าทำจนใช้งานจริงได้ค่ะ เพราะเรารู้สึกว่าถ้าเราทำได้เนี่ยมันจะเป็นผลประโยชน์กับรุ่นเราเองแล้วก็รุ่นน้องด้วยค่ะ
ภูมิใจครับ เพราะว่าทำให้คนหาเพื่อนได้เยอะขึ้นครับ อีกเยอะเลยครับ มันแค่เริ่มต้นครับตอนนี้
สามคำ หายแน่
จานหนูหิว
ยังอีกยาวครับ
อ๋อ มันเยี่ยมมากครับ
ปวดกระบาลครับ